สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับช่องโบนัสเป็นคนไทยนะคะ เป็นคนไทยและรักเพลงชาติ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิว อันนี้คือ อันนี้คือคำใบ้นะคะ นี่คำใบ้ และนี่คือตัวเอกของเราอืมเราวันนี้นะคะเป็นวันเกิดของเรานะ ซึ่งเราได้อันนี้เป็นของขวัญ นี่เราได้อันนี้เป็นของขวัญวันเกิด ซึ่งตอนนี้นะคะถ้าถ้าสามทุ่มแล้วอะเราเกิดวันพุธกลางคืน ตอนสามทุ่มนะคะสามทุ่มห้าเก้าแล้วมีอะไรรู้ไหมแล้วเอาเก้าขวบแล้วแต่อันเนี้ยมันคือของเล่นเก้าขวบของเล่นเด็กเก้าขวบโอเค แกะกันเลย เอ เอส เอ็ม อาร์ แล้วหนึ่งโอเคค่ะ อันนี้นะคะเราเคยเปิดมาดูก่อนแล้ว อันนี้นะคะเราก็เลยติดสติกเกอร์ไปก่อน ไปละค่ะหนึ่ง อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบ wallpaper ตรงนี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นเนี่ย ตรงนี้มันจะมีอันนี้ใช่ไหมอันและอันนี้ก็คือ wallpaper แต่เราห้ามทำอันนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นน่ะ เราก็จะดูอะไรไม่ได้เลยค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระจก กระจกที่อยู่ตรงนี้ แน่ กระจกอยู่ตรงนี้ โอเค กระจกผ่าน นี่นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์กระจิ๋วเล็กๆ น้อยๆ มินิมอลนะคะ เอ้ยไม่มินจิ๋วๆกรุบกริบกรุบกริบนะคะ แล้วก็จะอยู่ในช่องตรงนี้นะ ก็คือจะอยู่ประมาณตรงนี้แหละในนี้ แล้วก็อันต่อไปนะคะก็จะเป็นที่วางหวีแล้วก็เอ่อ ลิปสติกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอันที่เรา อันที่เรามาแปะไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นไดร์ผมที่ใช้ไม่ได้จริงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คืออีกข้างหนึ่ง อันนี้นะคะ อันนี้คือสร้อยเอ้ยอันนี้คือสร้อยนะคะ อันนี้คือสร้อย สร้อยที่แบบน่ารักกุบกิบมาก อันต่อไปนะคะ อันต่อไปจะเป็นแบบนี้ แต่ไม่รู้นะคะว่าคืออะไร น่าจะเป็นอุปกรณ์การแต่งหน้าอืมอันนี้นะคะก็ไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะมาประกอบกันแล้วมันน่ารักมากค่ะ แล้วก็อันนี้นะ เราก็จะต้องมาติดไอ้พวกนี้นี่แหละ เริ่มเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าเราอะติดเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราอะจะมา เอ่ออะไรดีนะแล้วเดี๋ยวเราอะ เออแล้วเดี๋ยวเราอะจะตัดภาพมาให้ดูนะสำหรับวันนี้อะยังไปละ ต่อละ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะที่บ้านเราได้ปรึกษากันแล้วว่าจะให้อัดไปด้วย แล้วก็แต่งไปด้วย โอเค
พูดดีๆได้ไหมลูก
นี่นะคะ อันนี้เราประกอบเสร็จแล้ว นี่
เดี๋ยวผู้ชมเขาก็จะได้ยินไม่ชัดหรอกพูดดีๆอะลูก
โอเคค่ะ เราจะไม่พูดแบบลิ้นพันแล้วนะคะ อันนี้นะคะเราจะพูดแบบปกติแล้ว โอเค อันนี้นะคะเราก็จะ ติดแบบนี้เลย ตอนแรกนะคะมันมีแผงสติกเกอร์มาให้นะคะ เราก็เลยเอามาติด แต่ว่า เอ่มอันนี้นะคะ เราอ่ะก็ติดไปแล้ว เราเคยแกะออกมาแล้วนะคะ แล้วก็อันต่อไปนะคะ เราจะใส่ เป็นพวกอันนี้นะคะเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราจะแกะไอ้พวกนี้ทีหลัง เราใส่อะไรที่แบบมันไม่ได้ใส่ถุงมาก่อนนี่อันนี้นะคะ นี่ให้กล้องโฟกัสหน่อย อันนี้นะคะมันจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ซึ่งเอ่อ สติกเกอร์อันนี้มันแปะมาให้แล้ว มันก็เลยตรงนะคะ แต่ถ้าเราติดอ่ะก็คือเอียงด่วนเลย แล้วก็อันนี้นะคะเราก็จะใช้เป็นไดร์ผม หรือถ้าใครแบบไม่อยากติดติดใช่ไหมเราก็แค่อันนี้นะคะมันจะเป็นเหล็ก ตรงนี้มันจะเป็นพลาสติกเหล็ก ซึ่งใครอยากแบบติดไว้แบบนี้เลยก็ได้นะคะ แต่เราชอบติดแบบนั้นมากกว่า แล้วก็ไดร์อันนี้นะคะ นี่ไดร์ ที่มันหล่นมาแล้ว นะคะ เราขอประกอบแป๊บนึง อันนี้ อันนี้จะเป็นไดร์นะคะ ใส่ไว้ตรงนี้ โอเค แล้วก็อันต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ของด้านล่างก่อน ของอย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะถุงนี้เลย อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะซูมทีละชิ้นนะ เฮ้ยเธอ มันหวีได้ เฮ้ย มันหวีได้จริง
เอา
ดูนี่ ดูนี่ ทุกคนดูนะ ฮ่าไม่ได้เล่นมายากล นี่ อันนี้ก็หวีได้ แต่ว่ามันจะเป็นแบบเล็กๆ น้อยๆ มินิมอลมาก อันนี้นะคะ เราก็สามารถ สามารถแค่นี้ แล้วก็ปิดกลับไปเหมือนเดิม แต่ตอนนั้นน่ะที่จัดของมา เราเห็นลิปสติก เราก็เลยลองเปิดดู แล้วทีนี้เราก็ดึงขึ้น แล้วเห็นว่าโบมันดึงขึ้น เราอ่ะก็จะลองทำแบบนี้กันดูนะคะ เฮ้ย โบอ่ะ มันเป็น มันเป็นที่ทำให้ลิปสติกอ่ะ ลิปสติกอ่ะ มันอ่ะ มันทำให้มันเลื่อนขึ้น อันนี้อาจจะฝืดหน่อย อันนี้นะคะ อันนี้เราเคยลองแหละ นี่หนูนี่นะ เธอมัน มันเป็นสีชมพูว่ะ แล้วคืออีกอันนึงคือแบบแดงแจ๋วแหววมากเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นหวี ลิปสติก อันนี้ก็เป็นยามัดผมที่ใช้ได้จริงนะคะ อันนี้นะคะเป็นน้ำหอม นี่น้ำหอม อันนี้เป็นสร้อยนะคะ ตะมุตะมีกรุบกริบน่ารัก อันนี้นะคะเป็นเหมือนน้ำยาทาเล็บ อันนี้ก็น้ำยาทาเล็บ อันนี้เป็นแหวนนะ โอ้ยอันนี้แหวนนะคะ มีสองอัน สุ่มลายนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบกำไลสวยๆ น่ารักกรุบกริบกรุบกริบมินิมอล โอเค ตอนนี้นะคะเราจะมาเริ่มจัดกันเลย ดูจากใบนี้นะคะ ก่อนอื่น นี่นะคะ ไว้อยู่ตรงนี้ ตรงบนสุดเลย ใครที่มีนะคะ แล้วแต่งตามเราได้เลย หรือว่าจะไม่ดูคลิปเราแต่แค่ดูแบบเพื่อความสนุกหมั่นไส้อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ดูในนี้ก็ได้นะคะ อย่าหาเรื่องกันเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นนี่นะคะกำไลใส่ว่าใส่ไว้ช่องเดียวกับไดนะคะ ไม่ไม่ใช่ช่องแบบนี้นะคะ ช่องถัดมาจากได นี่ค่ะช่องนี้ แล้วก็ต่อไปนะคะเป็นแหวน แหวนเนาะ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ทุกคนแป๊บนึง เอ่อ ต่อไปจะเป็นลิปสติก ยังไม่ อย่า อย่าพึ่ง อันนี้ค่ะแหวน เพิ่งเจอเมื่อกี้ อันนี้นะคะแหวน โอ๊ย แหวนตก นี่นะคะแหวน ให้แหวนอ่ะ ใส่ช่องตรงกลางค่ะ เนี่ย จะเห็นว่าใส่พอดีเลย ต่อไปนะคะจะเป็นสร้อย ใส่ได้จริงไหม ใส่ได้จริง ถ้าใครอยากถาม นี่ ใส่ได้จริงนะคะ ใส่ได้จริง ต่อไป อืม ต่อไปนะคะจะเป็นสร้อยใส่ก่อน สร้อยจะใส่ช่องนี้นะคะ หรือว่าจะใส่ช่องนี้ก็ได้ แต่เราแนะนำให้ใส่ตามนี้นะ แล้วใครจะใส่ช่องไหนก็ได้ค่ะ จะ create อะไรก็ได้ค่ะ จะ create เอ้ยไม่ใช่ค่ะ จะ create ก็ได้นะคะ ต่อไป เป็นพวกนี้นะคะ อย่างแรกให้ใส่อันนี้กับอันนี้นะคะ ก่อนอื่นเราจะใส่ช่องช่องนี้ ช่องนี้ ให้ใส่อันอันอันนี้ เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวนะ อ๋อใช่ ให้ใส่อันนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่อันนี้ ต่อไปนะคะจะเป็นสองอันนี้ ให้ใส่ในช่องช่องช่องนี้เลยค่ะ นี่ใส่เลยอู้สวย นี่จะใส่นอนก็ได้นะคะ สามนะคะ เราจะเหลือแค่ติดวอลเปเปอร์แล้วก็จะเสร็จเลยนะคะ อันนี้นะคะเราจำได้เราก็เลยติด แต่ว่าอันที่เป็นสีแดงนะคะ จะติด จะติด เออไม่ใช่ดิ กระจกอะขอติดก่อนนะคะ เพราะว่ามันติดยาก บางคนก็อาจจะพูดว่าอ้าแต่มันไม่แต่มันติดง่ายมากเลยนะคะ มันติดง่ายมาก แต่สำหรับเรามันติดยากไงที่แบบต้องถ่ายคลิปอะไรอีกตัดต่อ โอ้โห พากย์เสียง คือแบบ มันเหนื่อย มันติดยาก เข้าใจบอเป็นคนภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานนะคะ ภาคใต้ด้วย ไม่รู้ว่าเหนือได้มาจากไหนแต่อีสาน ไม่รู้ก็เหมือน ไม่รู้เหมือนกัน นี่นะคะติดกระจก แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสีแดงอันนี้นะคะ ให้มันจะมีรูนี่นะคะ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีรู ก็ให้เสียบดูตรงนี้นะคะ อย่าไปเสียบตรงนี้นะ อันนี้ก็เสียบง่ายนะ ส่วนชินจังนะคะ เราจะเอิ่มถ่ายตอนที่สิบเอ็ดละ ช่างมัน เออ เราจะถ่ายตอนที่ ตอนที่ Happy Birthday เสร็จแล้ว นี่นะคะหวี เราจะติด เออเราจะใส่ลิปสติกก่อน ใส่ลิปสติกไว้ตรงนี้ แล้วก็หวี ใส่ตรงไหนก็ได้นะคะหวี อันสุดท้าย เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่นะคะก็จะคือโต๊ะเครื่องแป้งในฝันของเรา โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะ stop ไปก่อนนะ เราจะยังไม่ปิดเครื่อง แต่ต่อไปไม่หนูขอ spoil ก่อนได้ไหม
ได้ได้อะ
อันต่อไปนะคะเราจะมา แกะชินจังสุด
spoil เป็น อี พี สองเหรอ
ใช่ ไม่ไม่ลงวันเดียวกัน
เรามาเดียวกันเลยเหรอ
นี่แต่เราอาจจะลงสองคลิปนะคะ เพราะว่าเราตัดต่อไม่เป็น เป็นแค่ภาคเสียง ติดสติกเกอร์ แล้วก็แค่นั้นเลยจบ ไม่มีอะไรเลย แค่นี้เลย แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ เอิมเดี๋ยวอยากให้ติดขาไหม ถ้าอยากให้ติดขา เอ่มพิมพ์คอมเมนต์มา ถ้าอยากให้ติดขาพิมพ์คอมเมนต์มา และเดี๋ยวเราจะส่ง แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปส่งไปให้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แต่เราแต่ชินจังอ่ะอาจจะลงวันนี้เลย โอเค บ๊ายบาย